อ่ะเริ่มยกที่หนึ่งครับฝ่ายแดงเป็นอิสไลครับฝ่ายน้ำเงินเป็นมงกุฎเพชรครับ คู่นี้ชิงเหรียญทองรุ่นไม่เกินสี่สิบห้ากิโลกรัม ความคุ้นเคยเวทีนี้นี่อิสไลจะมีมากกว่ามงกุฎเพชรครับ เพราะอิสไลนี่ชกอยู่วันลุมพินีเป็นประจำครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบนี่คือมงกุฎเพชรเป็นเจ้าบ้าน อิสไลนี่ก็ เหมือนเป็น เจ้าถิ่นเวทีนี้ครับ เอา การเตือนครับ เป็นเกมชิงจังหวะครับวงนอกแดงก็จะผิวครับ ส่วนน้ำเงินนี่ วงนอกพอได้วงในเป็นหลักครับ สำหรับนักชกไทยเรา โอ้โห แข้งหน้าทำงานเป็นระยะครับสำหรับมงกุฎเพชร อิสไลนี่ไม่มีแข้งหน้านะแต่ว่าหมัดอิสไลนี่เร็วมากนะ พร้อมที่จะวิ่งเข้าไปสาวหมัดเป็นชุดได้ครับ หมด หมดยกที่หนึ่ง
ตอนนี้มันต้องเดินแล้วนะเราต้องเดินเดินอาจจะ
ใช่ครับอ้าวยกแรกก็เป็นทางด้านอิดไลน์ครับ นำอยู่สิบต่อเก้า มาต่อกันยกที่สองครับ
เอาไปเดินเดินเข้าไปเดินเดิน เออ
มงกุฎเพชรต้องเปิดเกมแล้วครับยกนี้ต้องเอาให้ได้ครับ
ตีไม่ได้โดนเขาตีได้อีกตีไปหกดอกโอ้ย โอ้ยตีไปหกดอก
แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากลูกนี้
ไปแล้วไปแล้วยิ่งเข้าไปเดินยิ่งไม่ดียิ่งโดนโดนอีกแล้ว
ต้องยอมรับครับอิดไลน์เร็วจริงๆครับ
โอ้ ย โอ้ยเราโดนแล้วโอ้ย
อ้าวล้มอยู่ล่างมั่งครับ เหมือนจะลุกช้านะ ถ้าอาการมวยไทยห้ายกอิดอิดไลน์นี่ลุกช้านะเอาโดนเตือนครั้งที่สองครับ
โอ้ย เนี่ยจะบิดหักอย่างเดียวโอ้ยเสียเวลา ออกอาวุธเลย เออ โอ้ย ตั้งเล่นในอย่างเดียว
ใช่ครับ อิดไลน์นี่เริ่มอาวุธเบาแล้วครับเริ่มอาวุธเบาแล้วตามสายตาเนี่ย เพราะโดนวงในนี่เห็นได้ชัดเจนครับ
ไม่เข้าเลย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย โอ้จะไปเล่นใน
วงในเริ่มชัดแล้วครับมงกุฎเพชรเริ่มชัดแล้วครับวงใน หมดยกที่สอง
ไม่เข้าโดนหัวแดง
คะแนนยกที่สองก็ยังเป็นอิสไลครับชนะสิบต่อเก้าครับ เหนือความคาดหมายนิดๆ
ตีไม่เข้าก็ศิลปินได้จริงๆมันไม่ได้เข้าข้างนะ มึงจะไปฟัดยังไงมันไม่ได้ต้องออกอาวุธ ไปฟัดแบบห้ายกมันไม่ใช่
ยกนี้ก็เป็นงานหนักของทางด้านมงกุฎเพชรแล้วครับ ยกสุดท้ายแล้ว
เนี่ย มันไม่ได้คะแนนหรอกตีอย่างเงี้ย โอ้ย นี่ไง ไปจับปุ๊บเขาก็แยกเขาตีทำไมอ่ะ มุดนอกไปเด้อ เวลาจับตีอ่ะโอ้ยไม่เห็น อาวุธอื่นมั้งเนี่ยเฮ้ย
ล้าพอๆกันครับ ไทยก็เริ่มหมดแล้วอิสไลนี่ก็ รู้ว่านำสองยกก็ชกง่ายเลยครับยกที่สาม
โอ้ย ร้ายพี่ ไปเน้นที่ไทยถึงที่ไทยอย่างเดียวอาวุธมันต้องหลากหลาย
ใช่ ใช่
หมัดไม่ออกแล้วเตะก็หลุดเฮ้ยเนี่ยจะไปเน้นอย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ย กินน้อยครับ เนี่ยช้าแล้วกินช้าแล้ว โอ้
หมดยกที่สามยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ
End of final round.
ไม่ชัดเองอะผมพูดนะมันไม่ชัดจริงๆ ผมไม่ได้ชาตินิยมนะดูกันแบบ
ใช่ใช่ อ่ะรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับผม น้องก็ลืมตัวครับ ชกมวย สามยกหรือห้ายกบ่อยก็จะเดินลงไปเลยเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ไม่ชัดเองผมพูดตรงๆยกแรกแค่นี้
The winner and two thousand twenty-five SEA Games gold medal go to Philippines, Israel
โอ้โหมีเสียงโห่ นิดๆหน่อยๆครับ
พูดเนี่ย